ทำไมคนที่ไม่รู้จักพอ หรือคนที่หลงอยู่ในกามคุณ ถึงได้เปรียบเหมือนกับกาหลงซาก สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตาม PURIFILM ทุกท่าน คลิปนี้ผมก็มีนิทานธรรมะ ในเรื่องกาหลงซากมาให้รับชม ซึ่งก็มีเรื่องเล่าว่าในแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีซากช้างลอยขึ้นอืดมากับกระแสน้ำ ทันใดนั้นก็มีกาตัวหนึ่งบินมาพบพอดี กาตัวนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และก็คิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้โชคดีมีลาภ เพราะจะได้อาหารกินฟรี โดยที่ไม่ต้องออกแรงไปหาอีกนาน เมื่อคิดได้ดังนั้นกาตัวนี้ก็บินลงมาจับที่ซากช้าง แล้วก็จิกกินเนื้อช้างที่เน่าเปื่อยอย่างเอร็ดอร่อย จนอิ่มหนำสำราญ เมื่ออิ่มแล้วก็หลับอยู่บนซากช้าง โดยที่ไม่ยอมบินไปไหน และเมื่อตื่นขึ้นมาก็กินอีก กาตัวนี้ก็กินกินนอนนอนอยู่กับซากช้างอย่างมีความสุข แต่พอนานวันเข้ากระแสน้ำก็ไหลออกไปสู่ทะเล ซากช้างก็ลอยห่างไกลฝั่งออกไปเรื่อยๆ จนไปถึงกลางมหาสมุทร แต่กาตัวนี้ก็ไม่ยอมที่จะบินไปไหน และนานวันเข้าซากช้างก็เน่าเปื่อยไปจนหมด กาตัวนี้ก็พบว่าตัวเองนั้นมองไม่เห็นฝั่งเสียแล้ว จึงพยายามที่จะบินกลับ แต่บินอย่างไรกาตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะบินให้พ้นมหาสมุทรไปได้ สุดท้ายก็หมดแรงบินต่อไม่ไหว แล้วก็จมน้ำตายในที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า นิทานในเรื่องกาหลงซากให้ข้อคิดเตือนสติไว้ดังนี้ ซากช้างที่ลอยตามกระแสน้ำ ท่านเปรียบเหมือนกามคุณห้า อันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่น่าพอใจ ทำให้เกิดความสุข ซึ่งเป็นเรื่องที่ปุถุชนคนธรรมดามุ่งแสวงหา เพราะสิ่งที่มนุษย์ต้องการนั้นก็คือเงินทอง สิ่งของ อาหารการกิน หรือที่อยู่อาศัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือให้ชีวิตของเราเข้าถึงรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่ทำให้ชีวิตเกิดความสุข ดังนั้นกามคุณห้าจึงเป็นของคู่กับมนุษย์ ท่านจึงกล่าวเตือนสติในเรื่องนี้ว่า ถึงแม้เราต้องมีกามคุณเป็นอาหารของชีวิต แต่เราก็ไม่ควรหลงไหลและเผลอสติ เราจะต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่า ชีวิตที่ผูกพันอยู่กับกามคุณ มันก็เหมือนกับกาที่อยู่บนซากช้าง ที่ลอยออกไปไกลจากฝั่ง ซึ่งกว่าจะรู้ว่าตัวเองนั้นไปอยู่กลางมหาสมุทรก็สายเสียแล้ว ฉะนั้นท่านว่าจงหมั่นฝึกตัวเองให้รู้จักคิด เพื่อให้เห็นด้านที่เป็นโทษของกามคุณ พยายามยินดีในความสุขเหล่านั้นแต่พอประมาณ เราจะได้ไม่ต้องไปพบกับชะตากรรม เหมือนกับกาหลงซากที่ต้องตายอยู่กลางมหาสมุทรครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ